วิดสิบเก้าง่ายๆ
อืมมากินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
มะพร้าวบอกให้กินหน่อย
ว่าไปรับปัญญากินนะยาเด้อ
คั่วแมง
มึงกินคอยอย่าง
อ๋อนี่ ผักค่ะ ปนแมงดา ยังกุ้งดอกอ้อมายัง จกแล้วแม่ข้าวน่ะเอฟเลยอยู่เด่นคือไม่กิน ผัก ดอกอ้อมาถึงไหนแล้วเห็นดอกอ้อไหมคะ เอฟ ซี คะ กินเลยเอา อืม กุ้งไปซ่อนวันนี้ ตั้มมันนี่กินมัน หัดกินผักมั่งแกน่ะ มันจะได้บำรุง ตื่นเช้ามามันไปล้างหน้าหรือเปล่า
ล้าง
หืม ลงเครื่อง แม่งห้ามกินอ่ะ กินเป็น เลี้ยงหลาน ไม่ให้เอฟซีกินข้าวเหรอ เดินวกไปวกมาหาอยากจะกิน
โลกมันเก็บไว้กันเนี่ย
ปลาเค็ม
บอกว่ายายกิน
เรียนมาเยอะเลย
ก็คืออันนั้นเหจะลองเอามาเสิร์ฟเบิ้งอันนั้นน่ะ
เลย
อันนั้นล่ะ
เขาก็ชอบเราไม่เยอะ
นี่
จามละปละปีน
ตรงนั้นมันเยอะว่ะ ตัวเองไม่อยากแล้วคนอื่นไม่อยากบอก
อยากค่อยนะ มึงผักนะก็อยากอยู่ กินข้าวด้วยกันเด้อ
ของไงแล้ว
กุ้ง
เขาเรียกว่าหมากอะไรหมากหมากผักพาย บ้านค่อยเรียก อะไร ผักกันจอง แต่มันหมากมันหมาก หมากอ่อนมัน
ดอกอ่อนมากเลย
ดอกอ่อนมันพูดผิด มันเป็นรสที่ขมๆหวานๆ หนึ่งสองสามสี่
กินกับน้ำพริกค่ะ
วันนี้ อาหารมีสี่อย่าง
ฮะ
รายการชุด ใช่ไหม
สี่อย่างห้าอย่าง สดสด
<laughs> มาเด้อมากินข้าวน้ำยาย
มากินข้าวด้วยกันเด้อทุกคน
ทุกคน น้องนางด้วย
ลูกๆหลานๆทุกคนล่ะ แต่น้องอ้อยังไม่เข้ามา ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า มันมาหรือยัง
แต่ก็แบ่งไว้ให้แล้ว
แต่ก็เก็บไว้ให้อยู่
ได้กินยังยาย กินหนึ่งพัก แมงอันนี้ แมง แมงชิชูต้ามาเอามาให้อ่ะ น่ากินจังเลย มาค่ะ
มามามา
แซ่บ อืม
แซ่บกับอร่อยนะ เหมือนกัน
บ้านอะไรนะ บ้านมดนกเก็บแมงขจีนูนอ่ะ ฝนมันตก เยอะแยะเขาบอก แมงอ่ะ น้องนางกินข้าว นะ น้องนาง อยากกินบ่ กินข้าวมันกันเลย เขาจบคลิปก่อน อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังเลยเด้อขอบคุณค่ะ